เริ่มแล้ว เริ่มนะครับคู่ที่สาม เก๋า กรอบแก่อยู่ในชุดเสื้อสีฟ้าครับสีดำหนองปลิง ณัฐพงษ์เล่นสั้นไปวัชรพงษ์ไม่ถึงครับ หนองปลิงตัดบอลได้ที่ ธีรพงษ์ระวังภัย นเรศศรีพรหมาเปิดมา โอ้โห วัชรพงษ์ไปทางซ้าย ณัฐพงษ์เกี่ยว หนองปลิงธีรพงษ์ธีรพงษ์ระวังภัยออกซ้ายมา ให้มาที่ณัฐพลอยู่สิงห์ปา ไม่ผ่าน วัชรพงษ์พรหมมา เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่อีกแล้วคู่นี้ ยิงด้วยซ้ายครับแม่ นเรนศรีพรหมา วัชรพงษ์และอนันต์ผู้พิโย ณัฐพงษ์มองมาตรงนี้ธีรพงษ์ระวังภัย สาดยาวมา ถึงเวลาแรกครับคู่ที่สาม คู่ต่อไปคลองบางพวนพบกับน้องซันโบ เตรียมตัวเลยนะครับ คลองบางพวนพบกับน้องซันโบ รายชื่อนามสกุล เขียนสีเสื้อทีม เราเรียงเบอร์มาได้จะขอบคุณมาก จากเลขตัวน้อยไปหามาก ผู้เสียให้ทางฝั่งทีม เก๋าก่อแก่เป็นฝ่ายเล่นตรงนี้ขึ้นมาครับ อนันต์แพรทอง อ่าตรงนี้เอาบอลลงพื้นมาได้ครับ ธีรวัฒน์มากคุณช้อนปาเต็นครับ อ่า โดนดักไว้ได้โดนเข้าฟาวก็ตรงนี้ หมายเลขสิบเจ็ด ธีรวัฒน์ นเรน ยิงไกลเข้ามาแม่ติด ผู้เล่นของทางฝั่งทีมธีรพงษ์ลงไปตัดสวนกับ อนันต์ผู้โยมงชงมาแต่ธีรพงษ์มงโต้กลับมาอีกทีนึง ที่สิบห้ามงบอลหลุดออกไปครับตรงนี้ออฟจูเปรเป ทุ่มเข้าไปตรงนี้ สกัดทันไหม อ้าว สิบสองได้อีกครั้ง ณัฐพลอยู่สิงห์อีก นเรนเปลี่ยนออกขวาให้ธิติพงศ์ธิติพงศ์ล็อกไว้สาดยาวมา ไม่มีใครครับผู้สาวประตู ขวาไม่ได้ครับ
น้ำแข็งหลอดอยู่ในถังข้างล่างอ่ะเบลนู่นน่ะถังน้ำเงินนู่นน่ะ
วัชรพงศ์บัลลังก์หน้า ตรงนี้ณัฐพลชูสิงห์ให้นเรน นเรนมาให้ณัฐพล
น้ำแข็งหลอดน่ะถังน้ำเงิน
ชูสิงห์
เออฟรี
ก็พลิกไปได้ครับลูกนี้ พิสิทธิ์ พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์ครับสิบเอ็ด เอาลูกนี้ พลิกมา บังไม่ได้ไหม โดนชงมาแล้วครับน้องปิงปอโต้กลับมาให้นเรนนเรนยิงด้วยซ้ายติดอนันต์แพรทอง พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์พิสุทธิ์
ถ้าอยากได้ หลอดก็อยู่ข้างล่างนะถังเงินเลย มีปากกากันไหม ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะนี่ ไม่มี
สาบานได้ว่าจะมาคืน
กัดนิ้วพี่ให้เลือดออกกันเลือด ที่นี่โหดนะ เฮ้ยปิดประตูเว้ย
นเรนศรีพรหมานเรนเปลี่ยนออกขวาไป ความฟิตกับความเก่าแล้วครับคู่นี้ นเรน นเรนเปิด โอ้จ่ายเร็วมาให้พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์พิสุทธิ์ หยุดล็อกขวามาโดนอ๊อฟจูเพลปีสกัดออกมา เลาะไปทางแคบได้แถวสองมายิงติดบล็อกไม่ได้ครับ เอาพิสุทธิ์เรือศรีจันทร์เกี่ยวบอลหนี บางพลิกได้ไหมยังครองบอล แต่วัชรพงศ์บัลลังก์หน้าเข้าสกัดขวาครับ ครึ่งเวลาแรกครับยังศูนย์ศูนย์อยู่ โอ้ยิงไกล ออกครับลูกนี้
ไหน
หมายเลขเจ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ครับอาเจ็ดใส่แล้วณัฐวัฒน์คีรีวัฒน์ครับมา
ยิงโคตรสวยปะ แบรนด์นี้ จะใส่เป็นผ้าแล้วผมเนี่ย กูเห็นไม่โดดเฉยๆกูแต่
ซ้ายมาณัฐพล
เรียบร้อยเลยนะ
ชูสิงห์ ให้นเรน โดนดักมาแล้วแม่ตรงนี้ อาศัยประสบการณ์ครับวัชรพงศ์บัลลังก์หน้า
เกือบโดนตัดได้อะ ในรอบในรอบกี่ปีเนี่ย
ออฟชูเปรมปี จะทุ่มไหมออฟมาให้วัชรพงศ์บัลลังก์หน้า
ยิงน้ำเนี่ย
นรพงศ์รับบอลออกไปครับตรงนี้
แล้วก็
ณัฐพลชูสิงห์ ให้ณัฐวัฒน์คีรีวัฒน์
ต้องถามใคร
ให้ไม่ถึงที่สุดครับณัฐวัฒน์ได้ไปครั้ง ณัฐวัฒน์จ่ายย้อนหลังกลับมาให้กับธีรพงษ์ระวังภัย เปิดออกครับลูกนี้
ทำไมเขาเปลี่ยนให้เราแข่งก่อนตอนนั้น
บอลทุ่มของเก๋ากอบแก่ครับอนันต์ผู้พิโยให้ณัฐพงษ์แก้วโบราณัฐพงษ์ชงมาให้วัชรพงษ์ วัชรพงษ์บัลลังก์หน้า เอา โดน ณัฐพลชูสิงห์สกัดออกมาอนันต์ทุ่มไกลไป ธีรพงษ์ระวังภัยมงมาเข้าทางซ้าย
สายหนึ่งห้า
ของทัศพงษ์พรหมมา
ถ้าทีมเราก็บายเลยใช่ไหม
กดต่อไปคลองบางทวนพบน้องสันโบส่งไปในชื่อด้วย ณัฐพลทุ่มไกลมาให้พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์ ไม่ผ่านกองหลังครับทัศพงษ์พรหมมาเปิดมาให้ณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์แก้วโบรามาให้วัชรพงษ์
ไอ้พวกไอ้พุทธพวกไอ้
ณัฐพงษ์นี่อุ่นเครื่องกับทีมชาติชุดซีเกมมาแล้วนี่ ณัฐพงษ์แก้วโบรา
เขาว่าเหลี่ยมได้
ที่สนามริมปิงเริ่มใหม่ทัศพงษ์พรหมมา ทัศพงษ์เปิด ณัฐพงษ์ชงไปลูกนี้ล็อกไม่ตรงกรอบตรงนี้วัชรพงษ์บัลลังก์หน้ามา ณัฐพงษ์มงชงไปประตูก็เป็นมุมได้เร็วครับตรงนี้ ยันยง สิงห์ กวีโม สิงห์ทวีโม ใจบนเขียนบนบอลอ่านยาก พยายามเขียนครับยาวัดยัน เขียนวัดนะครับ เอานี่ แต่มาณัฐพงษ์เบิ้ลเข้ากลาง บอลออกนะเพื่อนบอกไม่เป็นไร
กันคนสองตึม
ผู้สาวประตู
เป่าหัวทีมมึงอะ
บัญชาเพชรจรุง
แปะเลยอะไม่ใช่ไม่
ตั้งให้อนันต์ อนันต์แผ่ทองสาดยาวมา ออก อนันทพงศ์ อนันต์เบียดมงมาทัศพงศ์เคาะมาให้ออฟจูเพปีออฟล็อกออกข้างมาออฟยังไม่เปิดเคาะมาให้วัชรพงศ์โดนพิสุทธิ์เลือดศรีจันทร์ตัดได้ครับตรงนี้มาที่นันทวัฒน์คีรีวัน พิสุทธิ์เกี่ยวไม่ไปครับแต่ยังครองบอลต่อได้ครับ มาที่นพลจูสิงห์ ให้พิสุทธิ์เลือดศรีจันทร์พิสุทธิ์ยิงไกลแม่ ผ่านเสาแรกไปนิดนึง คู่ต่อไปคลองบางทวนพบกับน้องซันโว
นี่นะมึงดูสิมันไม่เคยมันเป็นไม่เป็นเลยเว้ยนะ
ทัศพงศ์เปิดมาติดนรพงศ์จูสิงห์หยอดมาไม่ผ่านอนันต์เคาะสั้นมานรพงศ์เกี่ยวหนีไม่ได้ครับ นรพงศ์มาให้นรพงศ์เกี่ยวแต่พลิกมาให้วัชรพงศ์มาแล้วหน้าจ่ายทะลุมาให้ออฟจูเปรปรีกระดกซ้ายก้อยป๊บป๊บไม่ตรงกรอบ หาเกือบไปเหมือนกัน
อันนี้จะมั่ว
เก๋ากรอบแกรครับเสื้อสีฟ้า
กินได้เหล่าขี้ได้
แดงดำหนองปลิง นันทวัฒน์คีรีวัน นันทวัฒน์เข้ากลางเปลี่ยนออกขวาไป ให้นเรศศรีพรหมาเปลี่ยนซ้าย โอ้
ด้วยอ้วนหลอกอย่างสวยอ่ะ
นันทวัฒน์ จุนสิงห์นันทวัฒน์จุนสิงห์เข้ากลางไป ให้นเรศยกหนี ธนพงศ์พรหมาอ้าวแต่กลับไปเข้าทางพิสุทธิ์เรือศรีจันทร์ ทุ่มครับหนองปลิงนเรน นเรนศรีพรหมายิงไกลครับโอ้โหนี่
บนนู่นน่ะ
ประตูล็อกไว้ได้ครับบัญชาเพชรจรูน
เอาจริงมันเป็นประตูเป็น
บัญชา นรพงศ์ยกมา ให้กับออฟออฟตวัดยิงกลับหลังไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ อ๋อยังเปิดหน้าแรกกันไปมาครับยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ เก่งเล็กก็ยังทำอะไรเก่งใหญ่ไม่ได้ นันทวัฒน์คีรีวัน จ่ายริมเส้นแม่ลูกถนัดนะครับออฟ ออฟยิงมุมแคบไม่ได้ครับแม่ลูกนี้ ออฟจูเปรมปรี บอล มาเริ่มเล่นใหม่ครับธีรพงศ์เข้ากลางมาให้กับ โดนออฟจูเปรมปรีตัดบอลได้ครับ วัชรพงศ์กระดกหนีคืนหลังมาให้กับนันแพทองเปลี่ยนออกซ้ายไปให้ทัศพงศ์พรหมา เปิดมานัน นันภูพิโย เอาพิสุทธิ์เลือดที่ใจยิงด้วยซ้ายข้ามคานโอ้โห สร้างความหวาดเสียวได้กันตรงนี้ของทางฝั่งหนองปริง
เพราะมันชอบจะไปแพ้จุดโทษกันยิงจุดโทษกันไม่เป็น
โอ้โหกูเซฟสองลูกอะมันยิงสามคนอะ
เฮ้ย
นันภูพิโยเปิดให้นันพงศ์มงตั้งมาให้วัชรพงศ์มานั่งล่าง
ขวาไปเพี้ยว
นเรศตัดบอลได้พิสุทธิ์เลือดสีจันทร์ พิสุทธิ์ให้นันทวัฒน์คีรีวัน นเรศ
แต่ลูกนี้
นเรศลากบอลหนีมา
ขวา
โดน ทัศพงศ์พรหมาสกัดออกครับ
ทีมเราไปคนไปไหนหมดไว้ไอ้ทำไมไม่แปดคนวะ มาหน่อยนี่
เด็กใบน้องสันโว ครองบางพวน เดี๋ยวส่งมารายชื่อด้วย นัทพงศ์ยกมาอันนั้นโมตาให้นัทพงศ์ยิงโอ้ยซ้ำทำแล้วโอ้โหติดบล็อกไหมลูกนี้ เกือบได้ลุ้นแล้วแม่บอกอันนั้นเพื่อนเปิดดีแล้ว ผู้สาประตู บรรจงสิงห์ทวิโม สิงห์ทวีโมสิงห์ทวิโม ครับเลยผู้ตัดสินเฉลิมพันธ์ยานลังสีวันมุโมนาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับคู่ที่สามผลปรากฏว่า เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูศูนย์ครับสีฟ้าเก๋าก่อแก่ แล้วก็สีดำ ตึกแดงหนองปลิงครับพักสักครู่เดี๋ยวไปชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ
นึกถึงเวลาไม่มีกินบ้างดิ ไม่ใช่ใครกินไหมไม่รู้ไม่ใช่ผม